วันนั้นน่ะก็คุยกับไอเอิร์ธว่าเอ้ยขอนอนด้วยเพราะวันนั้นมันเหนื่อยอะไรเงี้ย
ภายในเตียง3 ฟุต3 ฟุตเอง
ก็เคยเกิดแบบนี้แล้วแต่ก็ไม่ได้โกรธอะไรกันอย่างเงี้ยเพราะมันไม่ให้นอนก็จบอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นมันบอกว่าให้นอนมาเลยแล้ว
แต่ขออ่านบทก่อน
ใช่แต่ว่ามิกก็เลยนอนเตียงมิกแล้วสักแป๊บนึงหันมามองมันเล่นโทรศัพท์อยู่
โอเคเดี๋ยวจะให้นอนเดี๋ยวจะให้นอน เดี๋ยวจะให้อ้อนด้วย แต่ขออ่านบทก่อน แต่ มองไปทางมิกก็เห็นมันหลับตาอยู่ก็คิดว่ามันนอนแล้วก็เลยอ่ะกูก็เล่นมือถือไปเรื่อยๆจนมันลืมตามานี่ก็เลยอ้าวมึงยังไม่นอนหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็โกรธไปเลย
ไม่โกรธเลยเว้ยถ้าบอกว่าไม่นอนก็คือไม่นอนไม่ได้อะไรขนาดนั้น
นายคิดถึงผมมาดิ
ใช่ปะ ของรักของห่วงเลย